สวัสดีครับผม มื้อนี้ไอ้นายสลามาสนามตะกร้อครับผม ไทยกับพม่าครับผม เบิ่งกันครับผม ตอนนี้แต้ม ห้าต่อสามครับ ไทยนำนะครับ ตอนนี้ได้แต้มอีกครับผมหกต่อสามครับผม หกต่อสามหกต่อสองหกหกเท่าไหร่หกสองบ่ ฮะ หกสองบ่ ตอนนี้แต้มหกสองครับผม หกสองครับผมแต้มไทยนำครับ ผม อ่าครับลูกนี้ครับล่นครับผม ติดเกี่ยวได้เสียครับผมลุงยานี่ ไทยได้เสิร์ฟครับผม เสิร์ฟออกครับผมลูกนี้ สองต่อหกครับผมมาเสิร์ฟปั้นมาครับ ปัดมา ตัดหยอดเป็นบ่อขามครับผม มาเสือมาครับลูกนี้ อ่างขึ้นครับผมกำมาลูกนี้ออกครับผม ออกครับผม ประมาณในแต้มครับผมสามต่อหกครับผม เปิดขึ้นมาครับลูกนี้ครับ เออติดบล็อกครับผมแต่บล็อกขามครับ เปิดหัวเลยครับผมพม่าเอาตั้งขึ้นครับสั้นแบ็กลูกนี้อืม สามต่อหกครับพม่าเสิร์ฟครับ เปิดหนึ่งครับผม ตาขึ้นแบงใส่ครับลูกนี้อือหือติดบล็อกครับแต่บอ ใช่ครับ แบงเสิร์ฟครับผม ไทยเฮาเสิร์ฟไปครับ เปิดหนึ่ง มาตั้งขึ้นซันแบ็กลูกนี้ติดบล็อกโอ้ ออกครับผม สามต่อหกครับพม่าเสิร์ฟหยอดมาครับบอขามครับลูกนี้ ไทยเฮาเสิร์ฟไปครับผม อ่าตะกร้อเขาครับผม เอ๊บลูกนี้เอ้าเกือบเกี่ยวได้ครับผมลูกนี้ พม่าเสิร์ฟครับผมขออภัยนะครับขยับขยันนี่ บ่ได้เอาไม้ กันกล้องมาครับผมไม้ กันสั่นมา
เออ มันที่มือได้พี่ มันที่มือเหรอ
ไทยเฮาเสิร์ฟครับผมลูกนี้
แดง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 
หยอด
เกี่ยวดอกไปอยู่เลย ไปเลยตัวอยู่เลย อ่าอยู่แดงแดงเออเอออยู่แดงแดงเลย
เปิดงานครับตั้งสวยครับลูกนี้คืนเต็ม ได้ครับผม
ตีเขากิน
ติดบล็อกงานเออบล็อก ได้เฉย
ตีเขากินยังไง ผมยังดอกเขาว่าดอกเขาว่า ผมว่าถ้ารู้สิดอกมากเลย
อ่าครับหลุดมาลูกนี้ติดเรียบร้อยครับไทยได้แต้มครับผม
แล้วกลัวเป็นบ้าถ้ารู้ก็โซสิกับพ่อหรอกเขาว่าเออ โอ้ยก็รอแท้เขาว่า เป็นเป็นอาชีพเนาะ นักนักเดี๋ยวเสียไปครับเดี๋ยว
ติดบ่อืมบ่เข้า
ฮะ เดี๋ยวก็เอาสามเสียไปไปยังไงวัดสี่หาแสนประเภทนี้กันเลย แอดมินนี่นะได้แอดมินเนี่ย
แล้วมา
เออ
โอ้ย
มาหยอดมาครับบ่ข้าม
ทำไมโอ้ย
เดี๋ยวเคยกินได้แต่คิ้วกินได้นะเดี๋ยวลูกกินได้
สามต่อเจ็ดครับผม
บ่เบี้ยงเลยให้กินเบียร์
อ่าครับ ไหลไปแล้วครับผม
โอ้โหคำตีนะ
โอ้คำลูกนี่สุดยอดเนาะ
พม่าสมชายนี่
กลับมาคิงเลย บายเบิ่งคิงเจ้าของเนี่ย ท่าน โอ้ขี้ก่อนวะขี้ก่อน
ผักเลยแม่แอดมินก็ได้
ปากมาเลย
โอ้
เจ็ดต่อสามครับ เอา ตั้งขึ้นครับพม่าซันแบ็กอย่างเดียวครับผมติดบล็อกอีกแล้วครับผมเต็มบล็อกอายะเอ้ยดอกนี่ เต็มบล็อกเลยครับผม แปด เปลี่ยนฟังครับผม อ่าครับผมเปลี่ยนฟังแล้วครับผม แปดต่อ สาม สามต่อแปดครับผม เกมสิบห้านะครับผมตอนนี้ ต่อมาได้แต้มครับ สี่ต่อแปดครับผม เกมสิบห้าบ่มีดิวครับผม ไปได้แต้ม เสิร์ฟมาครับเปิดดีครับผมตั้งสวยครับ อืมบล็อกบ่อยู่ครับผม
ဘာလို့လဲ
สี่ต่อแปดครับมาเสิร์ฟไปอีก สายยังอยู่ครับผม เอาไหมครับผมตะกอนเขาครับผม สี่ต่อแปดครับ หลอด อันนี้ครับ สี่ต่อแปดครับผม ปึ๊บ สายไปเอาเปิดแตกครับผมเอากลับมาได้ครับผมลูกนี้กล้องเกี่ยวครับผม อ้าวครับผมอันนี้พม่าได้ครับผม โอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับ ตอนนี้พม่าได้แต้มครับผมห้าต่อแปดครับ เอาเปิดมาเลยครับผมอ่าเลยครับหล่นมาแล้วครับลูกนี้ครับ อ้าวพม่าเริ่มมีเสียงดังขึ้นมาแล้วครับผม แต้มตามอยู่ครับ ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผมหกต่อแปดแล้วครับ เจ็ดต่อแปด แปดต่อแปดครับผม เอาก็ เอาติดบล็อกครับผมลูกนี้เต็มเต็มเลยครับผม ตอนนี้ ตอนนี้พม่านำแล้วผม เก้าต่อแปดครับ พม่าขึ้นนำอีกครั้ง อ้าวบล็อกขามอีกแล้วครับผมไทยเฮา ครับผม มานำครับสิบต่อแปดครับ
ไอ้กองเลยพี่ไอ้กองไอ้กองมีนี่ใหญ่อยู่ กูว่ามันเลิกแล้ว သူဗျာများနေသူဗျာများနေ မင်းတို့ကစီတော့ မင်းတို့စီတော့မင်းတို့စီတော့ စီတာဘာလို့စီတာ မရောက်တော့ခိုင် ဒီမှာနောက်ကျတယ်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 ဒီကလည်းရတာပေါ့စိတ်ကြိုက်နေအဲ့ကောင်ပိုးပူလာပေါ့မင်းအဲ့ကောင်မိနေရကြီး
แปด สิบต่อแปด ตั้งกันตรงนี้ครับ ปึ๊บบ่อขามครับผมลูกนี้
သူဗျာများနေပြီဗျာများနေပြီ
จุดอย่าปากอย่าปากอย่าปาก สิบเอ็ดต่อแปดครับผม
အော်ဒီနေ့လား အေးမနေ့ပြန်မှယူတော့နော်
ออกครับผมลูกนี้ สิบเอ็ดต่อแปดครับผมเสิร์ฟไปลูกนี้
ဟေးလူ ပြီး ရိုက်မှာဖက် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့
เอาครับผม เปิดสวยครับผมเลย อึ๊บ บ่อขามครับผมลูกนี้ครับผม โอ้ยติดเกี่ยวเตอ
หลบไปแน่ตรงนั้น
ติดเกี่ยวกลับไปกลับมาอยู่ครับผม
ဟိုကစက်တရောက်သွားပြီနော်စက်တကူ
อ่าไทยได้แต้มนะครับผมเก้าต่อสิบเอ็ดครับผม
ဟေး ညံကန်
เอาละครับผมพักเบรกครับผม ติดบล็อกครับจะออกครับผม ออกครับผมลูกนี้
หมดลงเว้ย
ခဏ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 ရအောင် တိုင်မီတိုင်မီယူတော့
ลงครับผมลูกนี้ อันนี้ลืมบอกแจ้งราคาครับผมประมาณชิงเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนวอนนะครับ เปิดลูกนี้สวยครับผมตั้งสวยครับผม บ่ข้ามครับผมลูกนี้โอ้ย เตะพลาดครับผมลูกนี้ครับ สิบสองต่อสิบครับผม เสิร์ฟหยอดไปครับผมลูกนี้เอา ตั้งสวยครับผม มิดเลยครับผม ติดบล็อกบ่อยู่ครับผม บ่ลงครับ มาเสิร์ฟครับคืนลูกนี้ ปั๊บใส่ชายครับผมเปิดสวยครับ รวมครับลูกนี้ ติดบล็อกครับผมลูกนี้ลงความครับผม ได้แต้มครับผมลูกนี้
ยาวยาว
เด สิบเอ็ดต่อสิบสองครับผม มาเสิร์ฟไปครับผมบ่ข้ามครับผม
ကရုံကြီးက
เปิดสวยครับผมเลย ติดบล็อกออกครับผม เปิดสวยครับลูกนี้ สวยครับผม เตะบ่ข้ามครับผมลูกนี้
လောက်ကန်အောင်တော့ဒင်းမဟုတ်ဘူးကသူ့
แต้มครับผม สิบได้แต้มแล้วครับผมพม่าสิบสามต่อสิบเอ็ดครับ เปิดเปิดสวยครับผม ตัดหยอดมาครับลูกนี้พม่าเปิด อ้าวครับผม รับได้ครับลูกแต้มครับผม เอาบ่ได้แต้มครับผม ติดบล็อกขึ้นครับผม ติดบล็อกครับผมลูกนี้ ตัดหยอดครับผมลูกนี้สวยๆครับผม เอาติดเกี่ยวครับผมลูกนี้เอาไปครับผมเอาติดเกี่ยวอีกอยู่ครับ เอาเสียครับผมฟังมันเสียครับพม่าได้แต้มครับผม สิบ สี่ต่อเอ็ดครับผม เกมสุดท้ายครับผม ตัดยอดลูกนี้บ่ขามครับผม ลูกผู้ชายบ่ขามครับ สิบสองต่อสิบสี่ครับเอา ชิคุชิคุ เออได้ครับผมเล่นเองครับผมลูกนี้ ยังบ่เกมครับผมยังบ่เกม ไทยยังได้อยู่ครับ พี่เกียวโอ้โหอ่อม อ๋อจะปิดเกมเลยครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ ได้แก้ครับผมลูกนี้ อ่าครับติดเกียวไปแล้วครับผม มาแล้วครับผม เกมครับผมโอ้พม่าชนะครับผม ชายน้อยขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ